กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่เพิ่งมาใหม่เป็นไดโนเสาร์เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเป่าลูกโป่งฟอยล์แล้วก็จัดช่อกันนะคะ มาดูเลย เหมือนเดิมเนาะใส่ เอาหัวจ่ายใส่ตรงนี้ที่เดิม อันนี้เมื่อกี้เราเปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแบบนี้ให้พ้นรอยซีล ตรงนี้มันจะมีรอยซีลนะคะ คือ เวลาเราเป่าเสร็จปุ๊บเราก็กดกดมันก็จะติดอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติล็อก มาเริ่มเป่าเลย ถึงเวลาพอมันใกล้ตึงเราค่อยๆเป่านะคะ เพราะเขาจะมีรายละเอียดตรงนี้ด้วย กดเขานิดหนึ่ง ช่วยให้ลมมันเข้ามาตรงนี้ให้หมด เบาๆนะคะ ขั้นตอนนี้ แล้วก็เป่าต่อ โอเค เป่าไม่ต้องตึงมาก ประมาณนี้พอ โอเค เราก็มัดได้เลย วันนี้คุมโทนหน่อยค่ะ โทนสีเขียว วิธีมัดเหมือนเดิมนะ คาดแบบนี้แล้วก็ พับ พับไปเรื่อยๆ ให้พ้นรูนะคะ เพราะว่าวิธีนี้จะเป็นการช่วยให้เวลาลมมาแรง แล้วตรงเนี้ยมันจะไม่ขาด เหมือนเดิมมัดสองรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะมาจัดช่อนะคะ ลูกค้าสั่งว่าให้เอาไดโนเสาร์ไว้ข้างบน เราก็จัดอย่างนี้เลย สลับสีกัน อย่างนี้ ยกไดโนเสาร์ตรงนี้ให้มันเด่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็เอาที่เหลือเนี่ยแนบแบบนี้
พอดีแล้ว
โอเค จัดแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็มัดตรงนี้นะคะ เพื่อว่าเวลาออกไปข้างนอกลมมันแรง ช่อเรามันจะได้ไม่กระจาย ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มัดปม มัดแบบนี้แค่นี้พอไม่ต้องดึงตายนะคะ โอเคแล้วเราก็มาทำอันที่3อย่างละ3 3นะ มันจะพอดี สลับสีเขานิดหนึ่ง โอเคประมาณนี้เราก็ออกมาดูหน่อยว่ามันพอดีกันแล้วหรือยัง ไม่พอดีก็จับดึงลงได้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ มัดตรงนี้เพื่อกันลมเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วเราก็มาผูกตุ้มถ่วง จัดช่อก็กะให้มันแบบสูงกำลังดีนะ วันนี้พอเนาะ วิธีมัดริบบิ้นคือหมุน หมุนแบบนี้นะคะหมุนนี่ แล้วก็มัด มัดทุกอย่างให้มันรวบกันไปหมดเลย แบบนี้มัดสองรอบ ที่เหลือส่วนเกินเราตัดออกได้นะคะ อันนี้ส่วนเกินมันยาวเกินเราก็ตัดออกเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันยาวเกินตัดออก เราก็กรีดตกแต่งเขานิดนึง นี่ ทำฐานนะคะ ประมาณนี้จับให้มันเท่าๆกันเนาะ ไม่เท่ากันก็ปล่อยลงออก แบบนี้ แบบนี้สองอันนะคะแล้วก็ไขว้กัน ไขว้แล้วก็หมุน แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จับให้มันเท่าๆกัน แบบนี้ก็เหมือนกัน อย่างนี้แล้วไขว้กัน แบบนี้แล้วก็ เอานี้วางนะคะ เอาอันนี้ ไขว้แบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมา ขัดกัน โอเคแค่นี้ฐานของเราก็เป็นอันเรียบร้อยจริงๆฐานแบบนี้แล้วเราใส่ตัวอักษรมันก็จะเป็นลูกโป่งที่เป็นตัวอักษรมีฐานแล้วเนาะ มาขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเข้าช่อ ทำแบบนี้ ช่อแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลยให้ หินที่ตุ้มถ่วงของเราเข้าไปอยู่แบบนี้ไม่ลากพื้นนะเดี๋ยวหินแตก เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวเนี้ยม้วน 1ม้วน2โอเคแค่นี้เป็นอัน จบ1ช่อ ไปค่ะเราไปส่งลูกโป่งกัน เวลาเอาลูกโป่งขึ้นเราต้องระวังนะคะลมมันแรง นี่ เมื่อกี้เห็นไหมว่าเราอะเป่าแบบให้มันกดได้อยู่แต่ตอนนี้พอออกมาข้างนอกแล้วอากาศมันร้อนเนี่ยมันตึงเห็นไหมกดไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเป่า เผื่อไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกนะเนี่ยอย่างเงี้ยกดเขาไม่ได้แล้ว โอเคไปส่งของกัน อันนี้เดอะเมโทรพระราม 9ป่ะคะ มาส่งลูกโป่งค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ มีคนให้มาเซอร์ไพรส์ครับ ขอบคุณครับชอบไหมครับ เดี๋ยวอันนี้เพิ่งติดเดี๋ยว
ชอบไหม ชอบหันไปทางนู้นสิชอบไหมคะ ชอบ
ถูกใจไหมครับ <laughs>